ดวงตก ชีวิตติด อย่าลืมกรวดน้ำอิมินาทุกคืน หลายคนบอกว่าสวดมนต์ก็แล้ว สวดคาถาก็แล้ว ทำบุญทำทานก็ทำ แต่ชีวิตกลับหนักกว่าเดิม ใจไม่เบาเหมือนที่หวังไว้ ครูบาอาจารย์ท่านเคยสอนว่า บุญที่ไม่กรวดน้ำเท่ากับบุญที่ยังไม่เดิน พลังบุญยังไม่ถูกส่งต่ออย่างสมบูรณ์ ถ้าช่วงไหนรู้สึกดวงตกตกชีวิตติดติดขัดขัดๆให้ลองกรวดน้ำอิมินาทุกคืนหลังสวดมนต์ หลังสวดคาถา หรือแม้แต่กรวดน้ำเฉยๆด้วยใจสงบก็ได้ ไม่ต้องรอฤกษ์ไม่ต้องพิธีใหญ่ แค่ตั้งใจจริง ผลจะค่อยๆ ปรับอย่างเงียบๆ แต่ลึกมาก เริ่มทำดูไม่เสียหาย บทกรวดน้ำ อิมินาปุญญกัมเมนะ อุปัชฌายาคุณุตตรา อาจริยูปการาจะ มาตาปิตาจะญาตกา สุริโยจันทิมาราชา คุณวันตานราปิจะ พรัมมมาราจะอินทรา จตุโลกปาลาจะเทวตา ยโมมิตามนุสสาจะ มัชฌตาเวริกาปิจะ สัพเพสตาสุขีโหนตุ ปุญญานิปกตานิเม สุขขังจะติวิทังเทนตุ ขิปปังปาเปทะโวมะตัง อิมินาปุญญกัมเมนะ อิมินาอุทิเสนะจะ ขิปปาหังสุลเพเจวะ ตันหุปปาคานะเฉทนัง เยสันตาเนหินาธัมมา ยาวนิพพานโตมะมัง นัสสันตุสัพพทาเยวะ ยัตถชาโตภเวภเว อุชุจิตตังสติปัญญา สัลเลโขวิริยัมหินา มาราลพันตุโนกาสัง กาตุนจะวิริเยสุเม พุทธาธิปวโรนาโถธัมโมนาโถวรุตตโม นาโถปัจเจกพุทโธจะ สังโฆนาถตโรมะมัง เตโสตมานุภาเวนะ มาโรกาสังลพันตุมา คำแปล ด้วยบุญนี้อุทิศนี้ อุปัชฌาย์ผู้เลิศคุณ และอาจารย์ผู้เกื้อหนุน ทั้งพ่อแม่และปวงญาติ สุริโยจันทิมาราชา ผู้ทรงคุณหรือสูงชาติ พรหมมารและอินทราช ทั้งถวยเทพและโลกบาล ยมราชมนุษย์มิตร ผู้เป็นกลาง ผู้จองผลาญ ขอให้เป็นสุขสารติ ทุกทั่วหน้าอย่าทุกทน บุญผองที่ข้าทำจงช่วยอำนวยสุภผล ให้สุขสามอย่างล้น ให้ลุถึงนิพพานพลัน ด้วยบุญนี้ที่เราทำและอุทิศให้ปวงสัตว์ เราพลันได้ซึ่งการตัด ตัวตัณหาอุปาทาน สิ่งชั่วในดวงใจกว่าเราจะถึงนิพพาน มาลายสิ้นจากสันดานทุกๆภพที่เราเกิด มีจิตตรงและสติทั้ง ปัญญาอันประเสริฐ พร้อมทั้งความเพียรเลิศ เป็นเครื่องขูดกิเลสหาย โอกาสอย่าเพิ่งมี แก่หมู่มารสิ้นทั้งหลาย เป็นช่องประทุษร้ายทำลายล้างความเพียรจม พระพุทธผู้บวรนาถ พระธรรมที่พึ่งอุดม พระปัจเจกพุทโธจะ สังโฆนาถตโรมะมัง เตโสตมานุภาเวนะ มาโรกาสังละพันตุมา บทนี้ไม่ใช่แค่กรวดน้ำ แต่คือการส่งบุญให้ครบ ตัดภาระค้างคา ทำให้ทั้งใจและดวงค่อยๆเบาลงอย่างแท้จริง